ในหมู่บ้าน ก็เลยสิให้เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง นี่คือมะม่วงนะคะ มะม่วง หุ่นตั้งเทิงอีหยังพี่น้อง จะพาไปเบิ่งอีหยังเนาะห้าปีแล้ว หุ่น มีทุกอย่างเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนครัวยายตวด ค่ะ มะม่วง มะม่วง นี่ก็มะม่วง พาเลาะต่อพี่น้อง เลาะเบิ่งข้างหัวข้างสวน เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผมจะเอาไปทำ มะม่วงน้ำปลาหวานพี่น้อง พอได้กินอยู่เด้นี่ พอได้กินอยู่เด้นี่ เนาะค่ะ ย่างเข้ามาในหมู่บ้านค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บุญเพียร ย่าง พาเลาะต่อพี่น้อง เลาะเบิ่งข้างหัวข้างสวน เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ งามหมดทุกอย่าง อันนี้ก็ทั่วค่ะ ทั่วข้างกำลังงามเลยค่ะ พี่น้อง จ้ะ สวัสดีวันหยุดเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บุญเพียรเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ค่ะ ขอสวัสดีค่ะ อีหยังพี่น้อง พาไปเบิ่งอีหยังเนาะ ปลูกมะเขือพี่น้อง พามาเบิ่งสวนครัวยายเฒ่า มะเขือก็กำลังงาม มะเขือพริก พริกปลูกมะเขือพี่น้อง พามาเบิ่งสวนครัวยายเฒ่า มะเขือก็กำลังงาม มะเขือพริก พริก สวนครัวยายตวด พริก ปลูกไว้ พริกก็กำลังงาม ข้าวโพดก็กำลังปลูกมะเขือพี่น้อง พามาเบิ่งสวนครัวยายเฒ่า มะเขือก็กำลังงาม มะเขือพริก พริก จะเอาไปทำ มะม่วงน้ำปลาหวานพี่น้อง พอได้กินอยู่เด้นี่ พอได้กินอยู่เด้นี่ ปลูกมะเขือพี่น้อง พามาเบิ่งสวนครัวยายเฒ่า มะเขือก็กำลังงาม มะเขือพริก พริกหอมกะปลูก พริกกะปลูกพี่น้อง ยายตวดแปดสิบห้าปีย่างแปดสิบหก ปลูกพริก งาม ทั่ว แปดสิบห้าปีแล้วเด้พี่น้อง นี่ อายุเล่าที่เราปลูกอยู่นี่ ปลูกไว้นี่ เราแปดสิบ สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณเพียรแจ่มจันทร์เด้อค่ะ วันนี้ก็จะพาเลาะค่ะเบิง เนาะค่ะ ย่างเข้ามาในหมู่บ้านค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บุญเพียร ย่าง มื้อนี้บุญเพียรจะหางานส่งพี่มากจ้าส่งพี่มาก เพราะว่า ปื้ยพี่น้องจ๋ามาเบิงเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ค่ะขอสวัสดีค่ะ จะเอาไปทำ มะม่วงน้ำปลาหวานพี่น้อง พ่อได้กินอยู่เด้นี่พ่อได้กินอยู่เด้นี่ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ค่ะขอสวัสดีค่ะ พามาเบิงมามาชมสวนยายเฒ่าเพิ่นปลูกเอ่อ ไว้เนาะค่ะปลูกพริกปลูกผักไว้เลยพามาเบิงพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ เปลี่ยนผ้ารออีกตามเคยค่ะโอ้ดอกไม้ก็สวยเด้อนี่ดอกไม้ ข้างบ้านค่ะตอนนี้ข้างบ้าน เดี๋ยวสิพาไปหอมกับปลูก พริกกับปลูกพี่น้องยายตรวจแปดสิบห้าปีย่างแปดสิบหก ปลูกพริก พริก ปลูกพริก มะม่วงสามฤดูกับปลูก ปลูกเบิดซุอย่าง ค่ะมะม่วงมะม่วง นี่ก็มะม่วงห้าปีแล้ว คุณ มีทุกอย่างเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิงสวนครัวยายตวด ในหมู่บ้าน ก็เลยสิให้เบิงค่ะเบิงค่ะเบิง นี่คือมะม่วงนะคะมะม่วง หุ่นตั้งทึก เนาะค่ะ ย่างเข้ามาในหมู่บ้านค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้บุญเพียร ย่างเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ค่ะขอสวัสดีค่ะ เปลี่ยนผ้ารออีกตามเคยค่ะโอ้ดอกไม้ก็สวยเด้อนี่ดอกไม้ ข้างบ้านค่ะตอนนี้ข้างบ้าน เดี๋ยวสิพาไป มื้อนี้บุญเพียรจะหางานส่งพี่มากจ้าส่งพี่มาก เพราะว่า ปื้ยพี่น้องจ๋ามาเบิง เปลี่ยนผ้ารออีกตามเคยค่ะโอ้ดอกไม้ก็สวยเด้อนี่ดอกไม้ ข้างบ้านค่ะตอนนี้ข้างบ้าน เดี๋ยวสิพาไป ค่ะมะม่วงมะม่วง นี่ก็มะม่วงเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ค่ะขอสวัสดีค่ะ งาม ทั่ว แปดสิบห้าปีเราได้พี่น้องนี่อายุเล่าที่เราปลูกอยู่นี่ปลูกไว้นี่เราแปดสิบจะเอาไปทำ มะม่วงน้ำปลาหวานพี่น้อง พ่อได้กินอยู่เด้นี่พ่อได้กินอยู่เด้นี่ งาม ทั่ว แปดสิบห้าปีแล้วเด้พี่น้องนี่ อายุเล่าที่เราปลูกอยู่นี่ปลูกไว้นี่เราแปดสิบ อยากสมบ่พี่น้องอยากกินสมก็มาเด้อ ให้เบิ่งเนาะค่ะบรรยากาศในหมู่บ้านของบุญเพียรเด้อค่ะเด้อนี่ พาเลาะต่อพี่น้องเลาะเบิ่งข้างหัวข้างสวน เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้บุญเพียรจะหางานส่งพี่มากจ้าส่งพี่มาก เพราะว่า เฮ้ยพี่น้องจ๋ามาเบิ่ง งามหมดทุกอย่างอันนี้ก็ทั่วค่ะทั่วข้างกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง จ้ะ สวัสดีวันหยุดเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บุญเพียรก็ งามหมดทุกอย่างอันนี้ก็ทั่วค่ะทั่วข้างกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง จ้ะ สวัสดีวันหยุดเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บุญเพียรก็ สวัสดีค่ะพี่น้อง บุญเพียรแจ่มจันทร์เด้อค่ะ มื้อนี้ก็จะพาเลาะค่ะเบิ่ง อยากสมบ่พี่น้องอยากกินสมก็มาเด้อ ให้เบิ่งเนาะค่ะบรรยากาศในหมู่บ้านของบุญเพียรเด้อค่ะเด้อนี่ก็พามาเบิ่งมามาชมสวนยายเฒ่า เพิ่นปลูกเอ่อ ไว้เนาะค่ะปลูกพริกปลูกผักไว้เลยพามาเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่อันนี้มะม่วงอะไรนี่ มะม่วงหยังน้อนี่ เดี๋ยวกลางวันจะต่อยไปกินสด เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเด้ผู้เฒ่าสมัยเก่า สวนครัวยายตวด พริก ปลูกไว้ พริกก็กำลังงามข้าวโพดก็กำลัง เนาะค่ะ ย่างเข้ามาในหมู่บ้านค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้บุญเพียร ย่าง เนาะค่ะ ย่างเข้ามาในหมู่บ้านค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้บุญเพียร ย่างพามาเบิ่งสวนครัวยายเฒ่ามื้อนี้ เนาะค่ะนี่ เบิ่งอีหยังพี่น้อง จะพาไปเบิ่งอีหยังเนาะ สวนครัวยายตวด พริก ปลูกไว้ พริกก็กำลังงามข้าวโพดก็กำลัง เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเด้ผู้เฒ่าสมัยเก่า ก็พามาเบิ่งมามาชมสวนยายเฒ่า เพิ่นปลูกเอ่อ ไว้เนาะค่ะปลูกพริกปลูกผักไว้เลยพามาเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ปลูกมะเขือพี่น้อง พามาเบิ่งสวนครัวยายเฒ่า มะเขือก็กำลังงามมะเขือพริก พริกก็พามาเบิ่งมามาชมสวนยายเฒ่า เพิ่นปลูกเอ่อ ไว้เนาะค่ะปลูกพริกปลูกผักไว้เลยพามาเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ปลูกมะเขือพี่น้อง พามาเบิ่งสวนครัวยายเฒ่า มะเขือก็กำลังงามมะเขือพริก พริกงามหมดทุกอย่างอันนี้ก็ถั่วค่ะถั่วข้างกำลังงามเลยค่ะ พี่น้องจ้ะสวัสดีวันหยุดเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้บุญเพียรสวัสดีค่ะพี่น้องบุญเพียรแจ่มจันทร์เด้อค่ะมื้อนี้